จ็บแข้งเจ็บขาเจ็บแอวนี่ล่ะนี่ หน่วงๆ เนียงๆ ลงมาเลาะขานี่
เจ็บเส้น แล้วก็เจ็บข้อนะคะ แม่จะเป็นนิ้วล็อกนำ แต่กี้ย่างบ่ได้ค่ะ
แต่ทีแรกย่างบ่ได้เลย
ย่างบ่ได้ค่ะ มันเจ็บ เจ็บเส้นค่ะ เจ็บขึ้นฮอดแอว
เจ็บปวดไปทั่วร่างกายนี่แหละ ปวดเส้นนี่แหละ ปวดไปตามเส้นนี่แหละ บ่ได้เฮ็ดหยังมันก็เจ็บ
เป็นโรคเกาต์เด้อจ้า ทั้งเป็นเบาหวาน ความดัน ทรมาน ย่างก็บ่ได้ ลุกก็บ่ขึ้น มีแต่ล้มกับล้ม หัวปุกหัวพาบ
โอ้ย แล้วแม่น่ะปวดแข้งปวดขา นี่ปวดหัวเข่าแม่เนี่ย สองข้าง แม่ไปไสก็บ่ได้
ปวดหัวเข่า แล้วก็ชาลงไปที่เท้า ปวดจนทนไม่ได้ นอนไม่หลับ นั่งร้องไห้เลยค่ะ เป็นมา 5-6 ปี หมอบอกว่าข้อเข่าเสื่อมอะค่ะ
ปวดแข้งปวดขา มึนชาเท้าตีนมือนี่ล่ะ ย่างไปแน่ก็บ่ได้ ขาอ่อนขาเพลีย
ปวดหัวไหล่ ปวดเจ็บๆ ขัดๆ
ไคอยู่ดอก ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งเด้อ ทิพย์เกสรนี่ละ ดีแล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆ
ปัจจุบันนี้ไปได้แล้วค่ะ ย่างลงวัดก็ย่างไปได้แล้วค่ะ วัด
เห็นย่างได้ละเด้
ขอบคุณหลายๆ ยาทิพย์เกสร บ่คิดว่าสิพ้อ
กินยาทิพย์เกสร กินมันก็ดีขึ้น เป็นบ่เจ็บ บ่ปวด บ่คันคือแต่กี้เด้ ก็อยู่ได้นำยาทิพย์เกสรนี่ล่ะ
หายไปซื่อดื้อๆ จะฮีดนี่ เซาไปแห้งๆ ไปจะฮีดนี่ บ่มีเจ็บมีปวด ผมว่านี่เดินได้ ย่างได้ แล่นได้ ซ้ำเกิดใหม่บาดนี้ ผมกินทิพย์เกสรจ้า ทิพย์เกสรนี่ผมว่าดีแล้ว
ทิพย์เกสรกิน เอ๊ะ กินไปกินมาคือจั่งมาดีแท้เนาะ ว่าซั่นน่ะ เซาปวด บัดนี้ลองไปขึ้นต้นบักทุเรียนนี่ ต่อยดอกมันนี่แล้ว โทรไปพุ้นภาคอีสานพุ้นแล้ว ไปบอกอา โอ้ย อา ข่อยเซาปวดหัวเข่าแล้ว ข่อยขึ้นต้นบักทุเรียนได้แล้ว ซั่นดอก กินยาหยังล่ะพี่นาง ว่านั่นน่ะ นี่แล้ว ทิพย์เกสรนี่แล้ว
ได้มาเจอยาตัวนี้ คราวนี้ก็ค่อยหายดีนะครับ
กลับมาเอาเบอร์โทรนำเฒ่าแม่ทุกพี่นี่ ไปง่ายมาง่ายกว่าเก่าหลายอยู่หรอก กินมาแล้วหลายอย่างก็แต่ว่าบ่ถืกคือทิพย์เกสร ผมว่าดี ทิพย์เกสรคุ้มค่าราคาเงินอยู่ครับ ดีมากๆ เลย
ทานสมุนไพรทิพย์เกสรแล้วรู้สึกดีขึ้นมากค่ะ